ฝรั่งตกใจคนไทยเกลียดเด็กมีด้วยเหรอครับ พอดีเมื่อไม่นานมีคลิปข่าวดังที่เมืองไทยเกี่ยวกับลุงคนหนึ่งใจร้อนตวาดพ่อแม่และลูกเขายังเสียงดังในร้านอาหาร แค่เพราะเด็กอายุสองขวบกรี๊ดก็ชัดเจนว่าที่ลุงคนนั้นไม่ชอบเด็กเขาก็เกลียดเด็กเลยนะครับ ก็ดูคลิปนั้นผมก็ตกใจหน่อยนึงแต่คิดว่าคนอย่างนั้นมีน้อยมากที่เมืองไทย เพราะคนไทยที่ผมเจอส่วนใหญ่รักเด็กและมีความเข้าใจให้เด็กอย่างดี เด็กเสียงดังส่วนใหญ่ไม่มีใครว่าที่เมืองไทย ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากที่เมืองไทยที่ผมประทับใจมากนะครับ เพราะแตกต่างมากกับประเทศเยอรมันบ้านผมที่มีหลายหลายคนที่ไม่ชอบเด็ก แต่พอดีเมื่อไรผมอ่านเมนใต้คลิปนั้น ผมก็ตกใจไม่น้อย เพราะมีหลายหลายคนเข้าข้างลุงคนนั้น ไม่เคยรู้ที่มีคนเยอะขนาดนี้ที่เมืองไทยที่รำคาญเด็กขนาดนี้ ก็ที่ไม่ชอบเด็ก ก็ที่ไม่อยากให้เด็กมีส่วนร่วมด้วย พวกเขาอาจจะลืมนึกถึง สาม ข้อดังนี้ หนึ่ง ถ้าไม่มีเด็กมนุษยชาติไม่มีอนาคต เด็กที่กรีดเสียงดังวันนี้ในอนาคตอาจจะเป็นพยาบาลหรือเป็นหมอที่ช่วยดูแลคุณตอนที่แก่หรือตอนที่ไม่สบาย จึงนึกถึงความสำคัญของเด็กบ้างเคารพเด็กบ้าง เขาเป็นส่วนหนึ่งของสังคมเราด้วย ส่วนสำคัญด้วยนะครับ สอง อย่าลืมทุกคนเคยเป็นเด็กคุณก็เหมือนกัน เคยเสียงดังเคยกรีดเป็นเรื่องธรรมชาติของเด็กต้องเข้าใจบ้างนะครับ นอกนั้นที่ร้านอาหารเสียงดังอยู่แล้ว คนก็พูดเสียงดังหัวเราะเสียงดัง สาม ลุงคนนั้นก็ว่าเด็กเสียงดัง แต่เขาเองน่าจะเสียงดังกว่าอีก ถ้าเราเป็นผู้ใหญ่เราควรเป็นตัวอย่างที่ดีให้เด็ก นอกนั้นเด็กจะรู้ได้ยังไงที่ไม่ควรเสียงดังนะครับ พี่น้องคิดยังไงกับเรื่องนี้ครับ